พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าที่รู้แจ้งรู้จริงมันไม่ใช่รู้อดีตอนาคต เป็นรู้ปัจจุบัน รู้ปัจจุบันทันปัจจุบัน แจ้งปัจจุบันเห็นจริงในปัจจุบัน พุทโธในปัจจุบัน ธัมโมสังโฆในปัจจุบัน ไม่ใช่พุทโธธัมโมสังโฆอดีตอนาคตอยู่ที่อื่นโน้น พุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในตัวอยู่ในใจภาวนาได้ทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออก ประกอบกระทำอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ไม่ว่าร่างกายจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน แต่ว่าทุกลมหายใจ ลมหายใจยังมีอยู่ก็ภาวนาอยู่ ภาวนาให้ได้อย่างลมหายใจ เตือนใจดวงนี้อย่าได้ประมาท เตือนใจให้รู้สึกว่าความตายนั้นมันใกล้เข้ามาขยับเข้ามา มันม้วนเข้าไปเรื่อยไป มันใกล้เข้าไปทุกเวลา อย่าเข้าใจว่าตนเองอยู่ห่างไกล เพราะว่ามรณะภัยคือความตายนะมันไม่มีต้นมีตอ มันจะตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ แต่บุญกุศลยังรักษาไว้ไม่ให้ตาย จะได้ปฏิบัติบูชาภาวนา ต่อไปอีก ถ้าบุญกุศลหมดเมื่อใดเวลาใด ตายแง่แง่เลย ไปอวดดีไม่ได้ ต้องรีบทำรีบปฏิบัติ เอาให้มันลงหลักปัจจุบัน นั่งแบบไหนก็ภาวนาในใจได้ ยืนแบบไหนก็ภาวนาในใจได้ เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาในใจได้ ไม่ใช่ได้แต่คำพูด มันได้ในตัวในใจตลอดเวลา ไม่มีคนอื่นจะมาทำให้ปฏิบัติให้ มันเป็นเรื่องจิตใจของตัวเองเป็นผู้ประกอบกระทำ ถ้าไปปล่อยให้มันง่วงเหงาหานอนฟุ้งซ่านรำคาญ ก็ไม่มีเวลาทำ ดูใจที่มันอ้างการอ้างเวลา ยังเด็กก็ว่าเรายังเด็กอยู่ทำเมื่อไรก็ได้ ยังหนุ่มแน่นอยู่ก็เข้าใจว่าเรายังหนุ่มแน่นแข็งแรงอยู่ คงจะไม่ตายง่ายๆทำเมื่อไรก็ได้ ทีนี้ถ้ามันเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันขึ้นมา หรือตายอุปัตวเหตุขึ้นมาแล้วมันจะทันได้อย่างไร เพราะมันอ้างกาลอ้างเวลาอยู่ เช้าก็ว่าเช้านักไม่ภาวนา สายก็ว่าร้อนแล้วไม่ภาวนา กลางคืนก็ว่ากลางคืนไม่ภาวนา กลางวันก็ว่ากลางวันไม่ภาวนา เมื่อไม่ภาวนากลางคืนกับกลางวันไปภาวนาที่ไหน โลกนี้มันมีแจ้งก็ให้ชื่อว่ากลางวัน มืดก็ให้ชื่อว่ากลางคืน กลางคืนมืดแจ้งสองอย่างรวมกันเข้าก็ให้ชื่อว่าวันหนึ่ง ตามสมมุตินั้น นั่นก็มีอยู่เท่านี้ เมื่อมีอยู่เท่านี้แล้วเอาทั้งกลางวันกลางคืน พระพุทธเจ้าตักเตือนไว้ว่าทุกลมหายใจเข้าออกนะ เผลอไม่ได้ ลืมตัวไม่ได้ ขาดสติไม่ได้ ขาดสมาธิความตั้งใจมั่นก็ไม่ได้ ขาดปัญญาวิชาความรู้ภายในก็ไม่ได้ ขาดตกบกพร่องไม่ได้ทั้งนั้น จะต้องบริกรรมภาวนาพิจารณากายอันเป็นโลกประขันหยาบหยาบ มันเห็นแต่เบื้องต้น มาเกิด ท่ามกลางภาวะเป็นอยู่ บั้นปลาย คือว่าตาย ลืมไม่ได้ตาย เพราะมันจะตายอยู่วันยังค่ำมันรอตายอยู่คืนยังรุ่ง ตายมันขยับเข้ามาใกล้ทุกเวลา ร่างกายสังขารนี้พันเปรียบอุปมาเหมือนหม้อดิน เขาเอาดินมาปั้นเป็นหม้อเป็นไห หม้อดินที่ปั้นขึ้นมาใหญ่เล็กหนาบาง ประการใดก็ตาม หม้อดินย่อมมีเวลาแตก รูปขันธ์รูปนามกายใจของคนเราทุกคน มันคอยวันแตกวันทำลายอยู่ตลอดเวลา แต่ได้อาศัยความประมาทมัวเมาในใจเป็นเครื่องอยู่จึงไม่รู้สึกตัว ไม่มีความสลดสังเวช เป็นจิตใจแข็งกระด้าง มืดมนอนธการทั้งกลางวันกลางคืน ไม่ภาวนาไม่ชำระจิตใจดวงนี้ให้ผ่องใสสะอาด ใจอันนี้มันก็หลงอยู่อย่างนี้เมาอยู่อย่างนี้ ลืมตัวลืมตนลืมกายลืมจิต หลงตาย หลงตายไม่ได้ นั่งตายก็มี บางคนนั่งอยู่ดีๆเวลามันจะตายก็ตายเอาดื้อๆอย่างนั้น เกิดเป็นลมขึ้นมา นั่งลมลงก็ตาย นะ ความตายมันไม่มีกำหนดกฏเกณฑ์อย่างไร เมื่อถึงเวลา ความเป็นเด็กเป็นหนุ่มมันก็สู้ไม่ได้ ตายได้เหมือนกัน แก่ชราหรือไม่แก่ชรามันก็ตายได้ ตายไม่ใช่แค่คำพูดเวลาจะตายจริงๆมันเจ็บจนเหลือเจ็บมันเรียกว่าตาย ไม่ใช่ว่าตายสบายตายมันไม่มีที่สบาย ก่อนที่มันจะตายโรคบางอย่างบางประการนั้นเรียกว่าเจ็บ ที่สุด เหลือเจ็บเลยเจ็บไปมันก็เลยให้ชื่อว่าตาย เดี๋ยวนี้มันยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ มันก็ตายไปทีละเล็กละน้อยมันตายปิดบัง มันปิดไว้บังไว้ไม่ให้ จิตใจรู้เห็น มันตายมาโดยลำดับลำดับ คนเราทุกคน มาปฏิสนธิวิญญาณในท้องแม่ แล้วก็คลอดออกมา คือว่ามันตายออกมานั่นเองตายจากท้องแม่มาอยู่ข้างนอก ตายอยู่ข้างนอกไม่นานเดี๋ยวก็คืบคลานยืนเดินไปมา มารอวันตายอยู่ข้างนอก อีกไม่นานมันก็ตาย อายุไม่ถึง100 ปี ตายแล้ว หากใครอายุยืนสัก100 ปีเดี๋ยวก็ได้ยิน ว่าพวกเราที่นั่งอยู่นี่แหละ พระองค์นั้นตายไปเณรองค์นั้นตายไป แม่ขาวนางชีคนนั้นตายไปแม่ดำแม่ด่างตายไป ถ้าผู้ยังไม่ตายมันก็รู้เห็นถ้าใครตายมันก็แล้วไป แต่มันไม่ใช่แล้ว ตายวันนี้มันก็เกิดมาอีกวันใหม่เดือนใหม่ปีใหม่อีก มาก็มาเป็นทุกข์เป็นร้อนด้วยการกินการนอน วุ่นวายภายนอก ผิดกันเถียงกันแย่งกัน อะไรต่อมีอะไรมากมาย จึงให้ชื่อว่าภาลาหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระอันหนัก คือกายวาจาจิตของคนเราทุกคนนี่แหละขันธ์ ขันก้อนนี้กองนี้ก้อนนี้ล่ะมันเป็นก้อนทุกข์ ไม่ใช่สุข ที่เราว่าสุขสบายนั้นมันน้อยเดียวนิดเดียวเท่านั้น ทุกข์มันเต็มไปหมด นั่งเป็นทุกข์ในเวลานั่ง กินเป็นทุกข์ในเวลากิน แสวงหามาเป็นทุกข์ในการแสวงมาหามา ประมาทไม่ได้ จะไปเข้าใจว่าตัวเองสุขสบายมันไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรก็ตายภายใน100 ปีนะ มันเลยไปได้ที่ไหน เลยไปก็ไปตาย ยังไม่ถึง100 ปีก็ตาย เด็กก็ตาย นมก็ตายแก่ชราก็ตาย พระก็ตายได้เณรก็ตายได้ผ้าขาวนางชีใครก็ตามเกิดมาแล้วต้องตายทุกคน เวลาถึงเวลาตายมันไม่ใช่ จะภาวนาพุทโธมันวุ่นวายที่สุด วุ่นวายก็คือว่าจิตมันไม่ยอม ตายไม่พิจารณาความตาย เมื่อไม่พิจารณาความตายความตายมาถึงเขา มันไม่ใช่สบาย นั่งไม่ติดนั่งไม่ได้ นอนไม่หลับ เมื่อความตายเข้ามาถึงเขา หรือรู้ว่าเหตุภัยต่างๆมาจะถึงตัวของเราเป็นวันตายขณะวันนี้คืนนี้เดี๋ยวนี้ ต่อให้นอนอยู่มันก็ไม่หลับละ เพราะมันจะตาย เหตุการณ์แห่งความตายมันเป็นร้อนเป็นของร้อนของไหม้ ถ้าไม่ภาวนาจริงๆแล้ว ก็ทุกข์แทบตายนั่นเองล่ะ จึงให้พากันรีบเร่งลุกขึ้น ตื่นขึ้น อย่าไปมัวเมาไปตามอำนาจกิเลส ธรรมดากิเลส ไม่ว่ากิเลสราคะโทสะโมหะ กิเลสอันใดก็ตาม มันเป็นของร้อน มันเป็นไฟ ดูแต่ไฟภายนอก ใครพลั้งเผลอไปเหยียบย่ำไฟไฟก็ไม่เอา ไม่เอาถึงตายก็ได้ ไฟคือกิเลสราคะโทสะโมหะ จิตที่มายึดไว้ถือไว้ไม่เลิกไม่ละไม่ปล่อยไม่วาง นั่นแหละมันไหม้หัวใจมันไหม้ทางกายด้วยไหม้ทางวาจาด้วย มีอะไรมันไหม้หมดละไฟ ไฟภายในมันไหม้ข้ามภพข้ามชาติตายแล้วมันก็กลับไปไหม้ต่อไปอีก ไฟราคะโทสะโมหะท่านจึงให้ชื่อว่าไฟหม้อนรก มันไหม้ทุกคนไหม้ทุกหัวใจ เมื่อใครไม่ต้องการให้ไฟเหล่านี้ลุกไหม้ก็คือว่าภาวนา สงบกาย อยู่ในหลักของศีล สงบวาจาอยู่ในหลักของศีล สงบจิตสงบใจอยู่ในหลักสมาธิภาวนา แล้วอยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ด้วยการภาวนา ไม่ใช่อยู่เฉยๆไม่ใช่อยู่ภายนอก มันอยู่ภายใน อยู่ภายในอยู่ในตัวอยู่ในกายอยู่ในหนังหุ้ม ดูก้อนทุกข์กองทุกข์ของตนอยู่ทุกเวลา วันไหนเวลาใดมันจะเข้าถึงความแตกความทำลายเราไม่รู้ คือรู้แล้วมันเอาไม่ไหวละ สู้ไม่ได้ ต้องรีบเร่งตั้งอกตั้งใจ อย่ามามัวสะทกสะท้านกลัวภัยอันตรายอยู่ไม่ภาวนาทำความเพียรละกิเลส กิเลสราคะโทสะโมหะนั่นเองเป็นกิเลสเล่าร้อนเผามนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย เพราะความไม่รู้นั่นแหละ มันจึงเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ในหัวใจ ฉะนั้นวันใดเวลาใดคืนไหนให้รีบเร่ง ไม่ต้องไปรอ รอให้มันเจ็บเสียก่อนไม่ได้ รอให้มันแก่เสียก่อนก็ไม่ได้ รอให้มันใกล้จะตายก็ไม่ได้ ไม่ต้องลังรอ ภาวนาเรื่อยไปละกิเลสความโกรธให้มันหมดเสียก่อน ละกิเลสความโลภโลภะตัณหาให้มันหมดเสียก่อน จึงให้ถึงวันตาย ถ้าไม่อย่างนั้นตายแล้วมันก็มาทุกข์มาเดือดร้อนต่อไปอีก ไม่ใช่ว่าตายแล้วมันแล้วไปเหมือนเรามองเห็นซากศพผีตาย มันแล้วแต่เวลานั้นแต่ว่าจิตมันไม่แล้ว จิตราคะจิตโทสะจิตโมหะมันไม่แล้วนะมันดิ้นอยู่ด้วยกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา ไม่มีที่จบที่สิ้น ตายเกิดตายเกิดนับไม่ถ้วนแล้วมันก็ตายเกิดต่อไปมันก็ไม่อิ่มไม่พอ เพราะอำนาจของกิเลสราคะโทสะโมหะนั้น เป็นอำนาจใหญ่ที่สุด ต้องภาวนาให้เข้าใจ ปฏิบัติในจิตในใจของตนให้มันคล่องแคล่วว่องไว มันทันกาลเวลาอยู่ ไม่ยอมลุ่มหลงมัวเมาไปอยู่ใต้อำนาจกิเลส เมื่อจิตใจของผู้ปฏิบัติภาวนาไม่มีความท้อถอย ไม่ว่าเช้าสายบ่ายค่ำกลางคืนกลางวันก็ภาวนาอยู่ในใจ พิจารณาคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนไข้คนพัดพรากจากกันร้องไห้น้ำตาไหลคนตาย ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าของเราทางนั้น ให้น้อมนึกลำลึกโยในตัวในใจให้ได้ จิตใจก็จะสบาย ฉะนั้นอุบายธรรมต่างๆเหล่านี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลาย พากันได้ยินได้ฟัง แล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปพินิจพิจารณาให้ทั่วถึง ลึกซึ้ง ก็จะได้รับความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้